คำเตือนเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องไม่ได้สนับสนุนการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ทางช่องเป็นแค่แนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้น ดูแล้วชมแล้วก็อย่าอยู่เฉยๆกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งข้างล่างให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีทุกคนครับมาแล้วมาแล้วหวยลาวพัฒนาครับวันวันที่ ยี่สิบสี่นะครับเนาะ เดือนสองปีหกหกครับพี่น้องครับ พี่น้องเป็นจังไดครับมีคนถือหลายบ่ครับวันนี้เขาทั้งล่างก็บดนะครับเนาะ ก็คิดว่ามีคนถืออยู่ครับผม ก็บ่น้อยกันหลายครับผมก็พี่น้อยถูกปังๆทุกงวดนะครับเนาะให้ถูกถูกยิงสี่ทุกงวดครับเขาทุกงวดครับผม ก็ พยายามใส่ เต็มเต็มถูกทุกงวดนะครับเนาะ เฮ็ดเป็นเขาทุกงวดครับผมหวยครับเนาะครับเนาะ หวยสุดกับพี่รุดนะ มีได้มีลดนะครับเนาะ ก็ถือว่าถือก็อย่าว่ากันนะครับเด้อขอให้พี่น้องรวยๆปังๆทุกคนครับผม วันนี้ผู้ใดถือก็ดีใจนำครับเสียใจสำหรับพี่น้องบ่ถือคนใดบ่ซื้อก็บ่ถือครับพี่น้อง ผู้ใดซื้อก็เข้าเนาะครับเนาะ โดยเฉพาะหวยชุดสุดท้ายครับ ชุดสองตัวบนล่างตรงๆครับเขาทุกงวดแล้วพี่น้อง งวดนี้เขาทั้งล่างกับบนเลยครับผม แต่ตัวที่จำให้ สองตัวบนสองตัวล่างเนาะครับชุดก่อนๆว่าเขานะครับวันนี้ครับสิเน้นๆให้เลยพี่น้องวันนี้เน้นๆให้เลยครับผม ก็สิได้ตัวไหนครับพี่น้องครับไปเบิ่งกันเลยครับผม
ครับก็มาเบิ่งกับพี่น้องครับห้าตัวนะครับเนาะแนวทางหวยลาวพัฒนาครับชุดห้าตัวครับ กระแดงต่อไปนี้ครับพี่น้องครับ หกหนึ่งสี่หนึ่งสี่หกหนึ่งหกหนึ่งหก หกหนึ่ง หกสองสี่ หกสองหกหนึ่งสี่ครับพี่น้องครับ ชุดห้าตัวนะครับแนวทางหวยลาวพัฒนาครับวันที่ยี่สิบสี่ครับเดือนสองปีหกหกครับ กระแดงต่อไปนี้ครับพี่น้องครับ หกหนึ่ง สี่หนึ่งสี่หกหนึ่งหกหนึ่งหก หกหนึ่งหกสองสี่ หกสอง หกหนึ่งสี่ครับพี่น้องครับ ตัวเน้นนะครับเนาะหกหนึ่ง สี่หนึ่งสี่ หกสอง หกหนึ่งสี่ครับพี่น้องครับ ตัวร่องนะครับเนาะหกหนึ่งหกหนึ่งหก หกหนึ่งหกสองสี่ครับพี่น้องครับ พี่น้องต้องเข้าใจแล้วครับว่าหวยหวดนี่นะครับเนาะเกือบทุกหวดในภายในเดือนกุมภานะครับมีแต่สองนะครับสังเกตมันมีสองมีหกนะครับมีสี่ครับผม กะ จะมีแบบนี้ครับมันจะออกแบบนี้ครับพี่น้องครับ โอ้โหคือกันว่ามันจะออกแบบไหนครับพี่น้องครับนี่คือแนวทางครับหวยลาวพัฒนาครับของวันที่ห้าครับ เอ่อวันที่ยี่สิบสี่ครับพี่น้องโทษทีครับวันที่ยี่สิบสี่เดือนสองปีหกหกครับนี่คือชุดหาโตนะครับเนาะ กะสีแดงๆนี่ก็คือตัวเน้นนะพี่น้องครับมากกะเลือกเอาครับผมมากกะพานครับพี่น้องครับครับก็มาเบิ่งชุดซีโตนะครับ ชุดซีโตแนวทางหวยลาวพัฒนาครับวันที่ยี่สิบสี่เดือนสองปีหกหกครับผม สิชุดซีโตก็แดงต่อไปนี้ครับพี่น้องครับ หนึ่งสี่สองสี่หนึ่งสี่สองหก หนึ่งหกหนึ่งหกสองห้าสองสี่ สองหกหนึ่งสี่ครับ ชุดซีโตนะครับแนวทางหวยลาวพัฒนาครับผมวันที่ยี่สิบสี่ครับเดือนสองปีหกหกครับได้อย่างต่อไปนี้ครับผม หนึ่งสี่สองหกหนึ่งหกหนึ่งหก สองห้าสองสี่ สองหก หนึ่งสี่ครับพี่น้องครับ มักกับแคปไว้ครับผมมักกับพานครับพี่น้องครับ ตัวเด่นนะครับเนาะตัวเด่นคือสีแดงครับหนึ่งหกหนึ่งหกครับตัวเด่นครับสุดสี่ตัวนะครับเนาะ สองหกหนึ่งสี่ครับผม นี่คือตัวเด่นครับตัวร่องครับหนึ่งสี่สองหกครับ สองห้าสองสี่ครับพี่น้องครับ มากระจดไว้แคปไว้ครับผมมักกับพานครับผม คำว่าเบิ้งชุดสามโตนะครับชุดสามโตบนครับวันที่ ยี่สิบสี่ครับเดือนสองปีหกหกครับแนวทางหวยลาวพัฒนาครับได้ดังต่อไปนี้ครับผม ก็มีสี่สองหกหกหนึ่งหก ห้าสองสี่หกหนึ่งสี่ครับผม สี่สองหก หกหนึ่งหก ห้าสองสี่หกหนึ่งสี่ครับนี่คือแนวทางหวยลาวพัฒนาครับ วันวันที่ยี่สิบสี่เดือนสองปีหกหกครับพี่น้องครับ มากระจดไว้เก็บไว้ครับผมตัวเน้นนะครับเนาะหกหนึ่งหก หกหนึ่งสี่ครับนี่คือตัวเน้นครับสามตัวนะครับวันวันที่ยี่สิบสี่เดือนสองปีหกหกครับผมแนวทางหวยลาวพัฒนาครับผม ครับก็มาเบิ่งครับชุดสองตัวบนนะครับเนาะ แนวทางหวยลาวพัฒนาครับวันที่ยี่สิบสี่เดือนสองปีหกหกครับพี่น้องครับ แนวทางหวยลาวพัฒนาครับวันที่ยี่สิบสี่เดือนสองปีหกหกครับชุดสองตัวบนก็ได้ต่อไปนี้ครับพี่น้องครับ สองหกหนึ่งหก สองห้า สองสี่ หนึ่งสี่หนึ่งห้าครับมีทั้งหมดหกชุดนะครับเนาะก็มีสองหก หนึ่งหก สองห้าสองสี่ หนึ่งสี่หนึ่งห้าครับผม ชุดเด่นนะครับเนาะหนึ่งหกสองห้า หนึ่งสี่หนึ่งห้าครับผม นี่คือตัวเน้นบนนะครับเนาะ มักกะจดไว้ครับพี่น้องครับว่ามักกะพันได้ครับผมวิ่งรูดนะครับหนึ่งกับสองครับ บนนะครับวิ่งรูดหนึ่งกับสองครับพี่น้องครับ มักกะจดไว้ครับพี่น้องครับไว้ครับผมมักกะพันได้ครับผม
สมยศไอที รับลงโปรแกรมนอกสถานที่ รับลงโปรแกรมออนไลน์ โทร ศูนย์ แปด หก หก ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง รับรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สมยศไอที ดอท คอม
ครับกลับมาเบิ่งกับชุดสองตัวล่างนะครับเนาะ ชุดสองตัวล่างครับแนวทางหวยลาวพัฒนาครับงวดวันที่ ยี่สิบสี่ครับเดือนสองปีหกหกกับได้ตรงต่อปีครับผม ปล่อยก่อนครับ งวดนี้ครับชุดสองตัวบนล่าง นะครับชุดสองตัวนะครับหรือว่าชุดเนี่ย ไอ้ข้างล่างกับบนนะครับเหมือนกันเลยครับพี่น้องแบบชุดนี้ครับ หวยเหมือนกันเลยครับเอาได้เหมือนกันครับสูตรนี้ได้เหมือนกันหมดเลยครับ ก็ ชุดสองตัวล่างครับก็ได้ต่อไปนี้ครับสองหก หนึ่งหกสองห้า สองสี่หนึ่งสี่หนึ่งห้าครับพี่น้องครับชุดเด่นนะครับหนึ่งหกสองห้าหนึ่งสี่หนึ่งห้าครับพี่น้องครับ นี่คือชุดเน้นครับสองตัวล่างครับผม วิ่งรูดนะครับก็คือกันครับพี่น้องครับหนึ่งกับสองครับวิ่งรูดหนึ่งกับสองครับนี่คือชุด สองตัวล่างครับของวันที่ยี่สิบสี่เดือนสองปีหกหกครับพี่น้องครับ ได้คือกันนะครับเนาะ ก็เฮ็ดตามสูตรครับพี่น้องครับมากระจดไว้เก็บไว้ครับบ่มักกะผ่านครับ กลับมาเบิ่ง ชุดเบิ้ลนะครับงวดวันที่ยี่สิบสี่ครับเดือนสองปีหกหกครับ ระวังเบิ้ลนะครับถ้ามีเบิ้ลครับก็มีอย่างต่อไปนี้ครับ สองสองหกหกเจ็ดเจ็ด หกหกหนึ่งหนึ่งสี่สี่ครับ สองสองหกหกหนึ่งหนึ่ง นะครับ หนึ่งหนึ่งสี่สี่ครับพี่น้องครับตัวเด่นนะครับสองสองหกหกครับพี่น้องครับตัวเด่นสองสองหกหกครับพี่น้องครับมากักจดไว้ครับแคปไว้ครับพี่น้องครับ นะครับหวด มาเนี่ยแล้วครับพี่น้องหวดนี่อาจจะออกเบิ้ลครับเท่าออกเบิ้ลกับมีครับตัวเด่นนะครับสองสองครับหกหกครับผม อ่าตัวรองกับเจ็ดเจ็ดหกหกหนึ่งหนึ่งสี่สี่ครับพี่น้องครับ มากระจดไว้แคปไว้ครับพี่น้องครับ ครับก็มาเบิ่งพี่น้องครับ มาเบิ่งชุดกันนะครับเนาะ ชุดกันสองตัวบนล่างครับหวดวันที่ยี่สิบสี่ครับเดือนสองปีหกหกครับผม ชุดกันสองตัวบนล่างครับ แสดงต่อไปนี้ครับสองหกหนึ่งหก สองห้า สองสี่หนึ่งสี่หนึ่งห้าครับ สองหก หนึ่งหก สองห้า สองสี่หนึ่งสี่หนึ่งห้าครับพี่น้องครับ ชุดเด่นนะครับเนาะหนึ่งหกสองห้า หนึ่งสี่หนึ่งห้าครับ หนึ่งหก สองห้าหนึ่งสี่หนึ่งห้าครับพี่น้องครับ สองหกกับสองสี่นี่ครับพี่น้องครับมันเคยออกไปแล้วนะครับเนาะหวดก่อนแล้วสองสี่ก็ออกมาสองหวดนะครับเนาะ สองห้าหกกับหวดก่อนออกเป็นตัวข้างล่างนะครับเนาะสองสี่ออกข้างบนนะครับหวดก่อนกับสองสี่ออกล่างก็มาออกสองสี่ข้างบนนะครับเนาะ ระวังสองหกครับพี่น้องครับสองหกสิมาล่างบ่ผมหูคือกันครับผม กับตัวเน้นนะครับเนาะกับช่างยศเน้นให้นะครับเนาะตัวที่พนันออกครับก็มีหนึ่งหก สองห้าหนึ่งสี่หนึ่งห้าครับ ที่ดีนะพี่น้องมากะ รวบไปเบิดเลยครับพี่น้องครับบ่มากะว่าเป็นยังครับผ่านได้ครับผม ตัวรูดนะครับเนาะตัวรูดหนึ่งกับสองครับ ว่าล่างบนครับ รูดหนึ่งกับสองครับผมล่างบนนะครับเด้อวันนี้ครับให้หน่อยครับผมก็ให้เขาๆนะครับเนาะให้พี่น้องมีโชคมีลาภครับกลับมาเบิ่งกับชุด สองตัวบนล่างตรงๆครับ ว่าต้องกลับครับชุดสองตัวบนล่างตรงๆครับผมบ่ต้องกลับครับงวดที่แล้วเขาทั้งล่างกับบนนะครับพี่น้องครับ เขาสองสี่สองหกครับพี่น้องครับชุดนี้ครับ เขามาหลายหวดแล้วครับผม ก็เขามาสี่ห้าหวดแล้วครับผม ก็มีรุดบางเขาบางครับผมชุดนี้แล้วเนาะ ก็รุดไปหวดหนึ่งครับเขามาตลอดแล้วครับผม หวดที่แล้วเขาสองสี่สองหกตรงๆครับพี่น้องครับ วันนี้สิได้ เขาอีบอครับพี่น้องครับ ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อตัวเน้นครับผม ตัวเด่นนะครับเด่นหัวนี้ครับให้หกให้เจ็ดให้หนึ่งให้สองนะคือเก่าครับคือหวดก่อนครับผม หกเจ็ดหนึ่งสองครับผม นะครับ ถ้าพี่น้องมักเลขหกนะครับก็มีหกสี่หกห้าหกหก หกเก้าครับ มีเลขเจ็ดกับเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเก้าครับผม ถ้าเลขหนึ่งมานะครับก็มีเลขสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเก้าครับพี่น้องครับ ถ้ามีเลขสองนะครับเนาะก็มีสองสี่สองห้าสองหก สองเก้าครับพี่น้องครับ ลุงวิ่งรูดนะครับวิ่งรูดนะครับทั้งล่างข้างบนนะครับหนึ่งกับสองครับพี่น้องครับ หนึ่งกับสองนะครับเนาะตัวเดินก็เป็นหนึ่งกับสองครับผม กะ วันนี้นะครับเดือนนี้ทั้งเดือนจะมีแต่สองอย่างเดียวครับผมเอาวันนี้นะครับเนาะ รู้สึกว่าตัวเก่ากับบ่หูเฮือนครับช่างยศกับบ่หูนะครับเนาะ ตัวที่ช่างยศเน้นให้ก็มีหกสี่หกหกหนึ่งสี่หนึ่งหกครับ หกสี่หกหกหนึ่งสี่หนึ่งหกครับพี่น้องครับให้พี่น้องจับเอาเองครับมักตัวใดก็เลือกเอาครับผมเพราะว่าบางที ช่างยศก็จับบ่ถือครับงวดที่แล้วช่างยศจับถืออยู่ครับพี่น้องครับ สองสี่สองหกครับเนาะงวดที่แล้วเขาตรงๆข้างล่างข้างบนครับพี่น้องครับวันนี้ช่างยศก็จับให้หนึ่งสี่หนึ่งหกครับผมแล้วก็หกสี่หกหกครับพี่น้องมักซิมาเบิ้ลบ่ครับวันนี้ครับก็ลองพิจารณาเบิ่งครับพี่น้องครับ
ครับพี่น้องเมื่อแล้วเป็นยังไงครับพี่น้องครับ เป็นตะเขาอีกว่าครับสวัสดีครับกาใจวิญญาณนะครับเด้อในการรับชมครับพี่น้องครับ ผู้ใดที่เข้ามาทีหลังครับกดไลค์กดแชร์ครับกดกระดิ่งข้างล่างให้นำนะครับผมที่บ่พลาดคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ ก็ช่างโยกสิบลงให้พี่น้องทุกมือทุก มือครับผม ก็มื้อนี้ก็ใครพี่น้องครับ เขา รวยๆปังๆคือหวดก่อนนะครับเนาะให้เขาทุกคนครับไปได้ทุกคนครับผม ก็ ทุกอย่างครับมันก็เป็นแนวทางเนาะครับเนาะก็มันโนแมนว่าสิได้เข้าทุกขวดครับพี่น้องครับก็มีเขามีรถนะครับหวย ครับผม ก็เบิ่งให้เป็นแนวทางครับพี่น้องครับอย่าคิดมากนะครับเนาะอย่าละมากนะครับเด้อพี่น้องครับผม ก็ทุกอย่างก็เฮ็ดตามสูตรครับพี่น้อง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งข้างล่างสั่งเยอะนะครับเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจครับผม ก็ คนที่เข้ามาใหม่นะครับคำเตือนนะครับเด้อคำเตือนนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ ในการรับชมนะครับ ทางช่องกับบ่ได้สนับสนุนเลยครับเด้อการเล่นการพนันครับผิดดีผิดกฎหมายทุกชนิดครับพี่น้องครับ ก็เป็นแค่แนวทางนะครับเนาะ เบิ่งแบบสนุกสนุกนะครับพี่น้อง วันนี้กับพี่น้องรวยๆปังๆกันทุกคนครับผมปฏิจากกันนะครับเนาะ ก็ให้พี่น้องมีความสุขนะครับ เดินทางปลอดภัยครับผมก็รวยๆปังๆทุกคนครับวันนี้ครับที่เขาทุกคนนะครับ เขาล่างเขาบนนะครับเด้อหัวนี้ครับ ผมวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ